Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมบอย Starbig นะครับ ก็ในวันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องของ beam กับ ไม่ใช่ beam Moving Head 575 กับเจ้า beam น้อย 150 LED นะครับ วันนี้เราเอา 2 ตัวนี้มาเทียบกันนะครับ ระหว่างดูที่ขนาดตัวก่อนว่าความแตกต่างของไซส์นี่ ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ เราจะมาเทียบแสงกันระหว่างตัวใหญ่กับตัวเล็กวันนี้เป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตัวนี้ผมใช้บอร์ด DMX 512 นะครับ ควบคุมเจ้า Moving Head นะครับ Beam 150 นะครับ โอเค ตอนนี้ผมตั้งโปรแกรมไว้ที่ โปรแกรมที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมลองมากดดู อันดับแรก ครับ คำสั่งที่ 1นะครับ อันนี้คือ ตัว นี้ เจ้าตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กยังไม่ได้เปิดออกไปนะครับ ให้ดูแสงก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมสับมาเป็นตัว LED นะครับ อันนี้คือ Moving Head ตัวใหญ่ อันนี้คือ LED 150 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูสีของมันเลยตอนนี้ผมปิดคำสั่งก้มลงมาเปิดแต่ตัวเจ้า150 ขึ้นไป เรามาดูสี นี่ครับ ขวามือคือ เจ้า 150 ซ้ายมือคือ moving head นะครับ สังเกตดูผมไปดูอีกที นี่ตำแหน่งซ้าย ตำแหน่งขวานะครับ ขวามือ 150 ซ้าย moving head สีเหลืองนะครับ ต่อสีต่อไป ขอไปผมกดผิดครับ สีต่อไป สีฟ้า ขวามือคือ LED เหมือนเดิมครับ ซ้ายคือ moving head สีต่อไป สีเขียว ขวามือคือ LED ซ้ายคือ moving head นะครับ ถัดออกมา สีแดงนะครับ ถัดออกมาสีขาว สีขาวนี่ก็ใกล้เคียงกันความสว่างนะครับ แต่ว่าความคมและขาวนวลตัวเจ้า LED นะครับค่อนข้างจะสวยกว่านะครับ เทียบกันดูระหว่างแสงนะครับ โอเค มาดูลายครับ ขวามือคือ LED ซ้ายคือ Moving Head แต่ว่าตัวนี้มีปัญหาเรื่องโฟกัสนะครับ ก็เลย ภาพอาจจะเบลอไปนิดนึงก็ไม่เบลอไม่นิดหรอกครับเพราะเยอะเลย นะครับเพราะระบบโฟกัสเลนส์เขามอเตอร์ไม่มีแล้วนะครับ ก็โดนแกะออกไป ก็ความคมของ LED ก็โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้เราก็มาเทียบแสงให้ดูระหว่างเจ้าตัว Moving Head 575 นะครับ กับเจ้าตัว LED พาLED Beam 150 นะครับ ว่าแสงของมันแตกต่างกันยังไงกับขนาดของมัน และการพกพาแสงของมันเวลาเราพกพาไปเล่นดนตรี กับขนาดตัวของมันกับเจ้าตัวนี้ แต่ว่าแสงที่ได้มา นี่ครับ ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อันนี้คือMoving Head LED สีเหลือง Moving Head สีเหลือง LED นะครับ สับสีไป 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 กิน ค่อนข้างจะกินทุกสีเลย ยกเว้นสีขาวนะครับ ที่ ใกล้เคียง อันนี้เราคือความสว่างนะครับ ความสว่างใกล้เคียงกัน แต่ว่าความคมเนี่ยของเจ้า LED เนี่ยคมกว่าเยอะเลยนะครับ แสงถ้าดูด้วยสายตาแล้วนะครับ ผมว่าทาง LED ยังไงก็สว่างกว่า ถ้าท่านมาอยู่กับผมนี่จะเห็นความสว่างของมันเลยว่าความสว่างแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยเราทีมงาน Starbig Light สนใจเจ้าตัว บีม150นะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ใช้งานใช้บอร์ดก็ได้ใช้ auto ก็ได้นะครับ ตาม sound ก็ได้ว่าแสงนี่ถือว่าโอเคเลย โอเคครับขอบคุณมากครับตอนนี้สวัสดีครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you.